สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหุบเขาในทะเลนะคะ เขาเรียกว่าเขาพิงกันค่ะ ซึ่งมีเฉลียง 75 องศาค่ะ มีมุมเฉลียง 75 องศาค่ะ นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไม่รู้เลยว่าจะอยู่ในเกาะตะปูนะคะ ซึ่งห่างจากเกาะตะปูประมาณ 40 เมตรเท่านั้นเองค่ะ เห็นเขาพิงกันแล้วก็เดินมาลงข้างล่าง ก็จะเป็นทะเลของเกาะตะปูค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะคะ เกาะตะปู เพราะว่ามีภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องเจมส์บอนด์ 007 นะคะ ซึ่งมาถ่ายที่เกาะตะปูของเรานะคะ จังหวัดพังงา เป็นโด่งดังมากเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกเกาะหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เกาะตะปูค่ะ สวยมากค่ะทะเลประเทศไทยนะคะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะทำให้ประเทศไทยเป็นที่ได้รับนิยมมากขึ้นนะคะ ชาวต่างชาติก็รู้จักกันมากขึ้นค่ะ และอยากมาเที่ยวเมืองไทยเพราะหนังฮอลลีวูดเรื่องนี้เลยค่ะ เจมส์บอนด์ 007 ค่ะ เพราะว่าที่แรกเป็นชื่อเกาะตะปูนะคะ จากหนังเรื่องนี้เป็นชื่อโด่งดังเขาเลยเปลี่ยนเป็น เรียกง่ายๆว่าเกาะเจมส์บอนด์นั่นเองนะคะ แล้วก็ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกค่ะยามเย็นค่ะ เพื่อมาทานดินเนอร์ค่ะ นี่เป็นทัวร์ช่วงเย็นนะคะ สบายๆนะคะ แล้วก็ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย